สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะสำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีกันย์เนาะ อุ้ย สองถ้วยเลย <laughs> อุ้ย ตายแล้ว นะเรื่องของความรักขึ้นมาเลยนะฮะ <laughs> โอ้นี่เป็นราศีแรกๆเลยนะที่ได้โอ้โหไปถ้วยมาเพียบเลยนะ แม่ in love หรือเปล่าคะ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้นะ in love มาก อ่ะเอาเป็นว่าเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ทั้งมีความสุขและความทุกข์เนาะจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหไพ่ความสุขมาเพียบนะเริ่มต้นชีวิตใหม่มาเพราะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์โดดเด่นมากนะคะช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะคะบางทีอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกกันไม่ค่อยแคร์ไม่แยแสใดๆทั้งสิ้นนะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยภายในครอบครัวนะคะอาจจะหมายถึงแม่ก็ได้นะตัวเองนะสำหรับเด็กน้อยนะคะก็อาจจะมีแม่เข้ามาจู้จี้จุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยสนใจแม่จะบ่นก็แล้วแต่นะฉันกำลัง in love นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักเข้ามาเป็นทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ด้วยแล้วก็เป็นอุปสรรคของเราด้วยนะในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์เนาะซึ่งจริงแล้วอุปสรรคก็แน่นอนนะคะสำหรับไม่ว่าจะเด็กน้อยหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่อยู่นะ <laughs> ก็ยังเข้ามาวุ่นวายจุนจ้านอยู่ดีนะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะเป็นเรื่องปกติแหละนะเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องพูดจาทำความเข้าใจกันนะทะเลาะกันไปมันไม่ได้ช่วยให้เกิด ผลดีต่อทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักบางทีมันอาจจะไม่ถึงพ่อแม่อาจจะเร่งรัดเรื่องการแต่งงานก็ได้นะตัวเองนะเวลาที่เรามีแฟนมีอะไรเงี้ยเวลาพาเข้ามาที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะถูกจับจ้องเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นใครที่ไหนทำงานอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมซึ่งจริงแล้วเนี่ยบางครั้งบางคราวนะคะจริงๆลักษณะไพ่เนี่ยเห็นว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่คนนี้นะถึงจะเข้ามาคือเขาอาจจะจุนจ้านกับชีวิตเราก็จริงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการนะคะมันไม่ใช่แบบ คือเขาต้องการที่จะแบบ ให้คำแนะนำกับตัวเรามากกว่านะคะเขาก็อยากให้เรามีชีวิตที่มีความสุขนั่นแหละมีอนาคตสดใสนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นคนนี้เข้ามาเนี่ยบ่นก็จริงจู้จี้ก็จริงนะคะแต่สิ่งที่ทำไปนั่นคือมีเจตนาที่ดีนะคะอยากให้เราแบบได้เจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะได้มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะเห็นปะ นะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยคุณเชื่อไหม คำบางคำที่เขาพูดออกมาเขาเตือนออกมาเนี่ยบางทีตัวเราอาจจะไม่ได้สนใจหรอกด้วยความที่อีโก้จัดรู้สึกเหมือนกับว่านี่มันชีวิตฉันฉันต้องตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแน่นอนว่ามันก็แน่นอนแหละมันชีวิตใช้ชีวิตมันตัดสินใจเองถูกแต่บางครั้งเนี่ยคำแนะนำบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องไม่ถึงขนาดเพิกเฉยหรอกนะคะแต่เราก็ฟังเอาไว้แล้วลองกลับมาลองคิดดูแล้วกันเพราะว่าบางทีเนี่ยคือมันเป็น common sense อะมันไม่ใช่อะไรที่แบบมันโอเวอร์เกินจริงนะคะบางทีคำแนะนำคำตักเตือนเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันจะส่งผลกับเราในอนาคตทำให้เราได้คิดได้อะนึกออกไหมคะถ้าเกิดว่าเราลองพิจารณาดีๆนะคุณจะเห็นได้ว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำไปเพื่ออนาคตของคุณทั้งนั้นเพราะนั้นก็ เอาเป็นว่าผู้ใหญ่เขาเตือน ก็ดีนะคะรับฟังไว้นะคะช่วงนี้ก็ เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็ได้นะเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอะเรารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้ได้ยังไงอะไรประมาณนั้นบางทีมันอาจจะไม่ถึง เขาเรียกอะไรโดยเฉพาะพ่อแม่พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวบางทีก็ มันเหมือนกับ เราก็ไปต่อว่านึกออกไหมตัวเองก็มีความเขาเรียกอะไรล้มเหลวทางชีวิตครอบครัวแล้วจะมาสอนคนอื่นได้ไงมันจะมีคำเนี้ย นะคะเป็นอะไรที่แบบ ให้ระวังเอาไว้แล้วกันนะคะคำนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือ อย่าให้มันถึงขั้นนั้นเลยนะคะคุณต้องเข้าใจว่าชีวิตคนเราเนี่ยการที่แบบ ไม่มีใครที่แบบเขาอยากจะเลิกกับคู่ตัวเองอะกับแฟนตัวเองอะไม่มีหรอกนะคะถ้ามันไม่มีปัญหาจริงๆนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใดๆก็ตามอย่าใช้คำพูดที่แบบมันแบบทิ่มแทงจิตใจบางครั้งคุณต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเขาล้มเหลวทางด้านชีวิตครอบครัวมาแล้วเนี่ย มันยิ่งทำให้เขามีประสบการณ์มันยิ่งทำให้เขาได้รู้ความจริงไงว่ามันต้องทำยังไงถึงจะสามารถรักษา ชีวิตครอบครัวเนี่ยให้อยู่รอดปลอดภัยได้ให้มันมีความสุขไปตลอดได้นึกออกไหมคุณต้องมองแง่นี้ค่ะพยายามมองอีกด้านนึงนะคะ ถูกไหมคะอันนี้จริงๆแล้วอาจจะไปถึงชาวราศีกันบางท่านอาจจะล้มเหลวก็ได้ทางด้านครอบครัวก็ได้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีความสุขแต่นั่นมันทำให้เขามีประสบการณ์มากขึ้นมันทำให้เขาได้รู้มากขึ้นว่าข้อบกพร่อง ข้อที่เราแบบทำพลาดไปมันคืออะไรแล้วตรงนี้แหละที่จะเป็นประโยชน์ที่แบบพอเราไปสอนคนอื่นอะไรสั่งก็มันบอกว่าไม่เชื่อดูเนี่ยดู เนี่ยนะดูเนี่ย เห็นเปล่า ตัวอย่างไม่ให้เห็น อย่าทำผิดซ้ำถูกไหมคะอย่าทำซ้ำค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนมาให้คำแนะนำเราก็ฟังนะคะอย่าไปปรามาสดีกว่าเนี่ยอย่าไปปรามาสอย่าไปสบประมาทคนอื่นนะคะบางทีมันทำให้เราแบบกลายเป็นคนไม่น่ารักอ่ะ เอาดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเราลองคิดดีๆแล้วคุณจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงแนะนำเรา นะคะเขาก็จริงๆ บางคนบอกคือต้องเข้าใจนะมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเนี่ยมันมีหลายหลายกรณีนะ <laughs> นะคะต้องแยกแยะด้วยนะตัวเองนะเพราะฉะนั้นเรื่องมันก็ อย่างน้อยๆอ่ะอย่างที่บอกนะคะว่าใครที่ให้คำแนะนำอ่ะ มันฟังได้อ่ะตัวเองฟังได้เปิดใจให้เป็นกลางอะไรเงี้ยเปิดรับทุกคำแนะนำคำติติงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังหมายถึงเรื่องของการแต่งงานได้ด้วยนะคะจริงๆเนี่ย เรื่องของการแต่งงานนะคะบางคนเนี่ยคือมีโอกาสในเรื่องของการแต่งงานอาจจะจัดการแต่งงานการเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยนะคะภายในครอบครัวหรืออาจจะจัดงานอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่า อันนี้เหมือนจะเน้นในครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะถ้าจะแต่งงานก็เป็นงานแต่งที่ เน้นกับญาติพี่น้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันบ้างและคนนี้จะเอาอย่างนั้นคนนั้นจะเอาอย่างเงี้ย บางทีก็ปวดหัวนะคะตามใจทุกคนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนที่ตัดสินใจก็เป็นตัวเรานะเราจะเป็นคนตัดสินขั้นตอนสุดท้ายอยู่ที่เรานะคะว่าจะตัดสินจะเอายังไงนู่นนี่นั่นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบใหญ่อะไรมากมายนะคะแต่ว่าโดยเลือกลักษณะของไพ่เนี่ยจะเห็นว่าเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ก็จบลงด้วยดีนะตัวเองนะจบลงด้วยดีมีความสุข happy ก็ได้ The Sun มาคือก็นะมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดแล้วนะถึงแม้ว่าคู่ไหนก็ตามนะที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะสุดท้ายก็จะคลี่คลายแล้วด้วยดีเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักใครที่กำลังมองหารักใหม่รัก มีโอกาสที่จะเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะหรือใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักก็สามารถพูดคุยนะพยายามพูดคุยทำความเข้าใจและแก้ให้ตรงจุดแบบนี้มันถึงจะ happy ending นะคะเพราะฉะนั้นคือลักษณะไพ่คือใดๆก็ตามเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือมีโอกาสที่จะแก้ไขได้หมดเลยขึ้นอยู่กับเรามีความจริงใจให้กับตัวเองมากแค่ไหนนะคะจริงใจให้กับตัวเองและจริงใจให้อีกคนหนึ่งด้วยนะมันแก้ไขได้หมดนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องอื่นบ้างนะคะจริงๆแม้แต่ The Empress มันไม่ขึ้นเนาะ <laughs> ก็เลย แต่มันมี The Sun บางทีอาจจะมาถึงช่วงนี้ก็อาจจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ได้นะตัวเองนะสำหรับบางท่านนะคะ <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กับบ้านนะมีโอกาสสูงนะคะสำหรับคนที่แบบสูงวัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะหมายถึงสำหรับชาวราศีกันย์บางท่านที่อาจจะถึงวัยที่แบบต้องมาดูแลหลานแล้วก็ได้นะลูกเลิกไปทำงานกันหมดแล้วนะแล้วเราก็อยู่บ้านอะไรเงี้ย <laughs> นะอยู่บ้านเลี้ยงหลานอะไรประมาณนั้นนะก็มีความสุขดีนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่แย่นะคะมีชีวิตที่มี ความสุขถึงแม้ว่าจะอายุก็เยอะก็มีความสุขอยู่กับลูกกับหลานนะคะทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องการงานกันบ้างนะ เรื่องการงานจะเห็นได้ว่าสำหรับบางท่านนี่อาจจะได้รับข้อตกลงที่ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะนะสำหรับท่านที่กำลังมองหางานใหม่นะคะมีโอกาสที่ได้งานค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ข้อตกลงในการเจรจาอะไรกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะจบลงด้วยดีนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะต้องรีบไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าคุณต้องรีบดำเนินการอะไรบางอย่างทันทีหรืออาจจะหมายถึงว่าพอได้งานปุ๊บก็ต้องเริ่มทานได้ทันทีก็ได้นะ มีโอกาสสูงมากนะคะพอไปที่ทำงานใหม่อะไรเงี้ยเริ่มงานใหม่คุยกันจบปุ๊บทำเลยอะไรเงี้ยเริ่มงานได้เลยอะไรประมาณนั้นก็จะลักษณะนั้นก็เลยรู้สึกว่า รวดเร็วทันใจดีนะคะบางทีเราก็อาจจะต้องมาคุยกันในเรื่องของรายละเอียด นะคะบางทีเวลาเราต้องงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยบางทีหลายๆสิ่งอย่างเราไม่รู้เราก็ต้องคุยพยายามเก็บ information อย่าลืมนะคะเวลาที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะเพื่อนร่วมงานใหม่สิ่งแวดล้อมใหม่เนี่ยมันแปลว่าเราเองต้องเรียนรู้อย่างรวดเร็วนะคะ <laughs> นะเรียนรู้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะซึ่ง อันดับแรกก็เรื่องงานแน่นอนนะคะเรื่องของงานและเรื่องของการวางแผนเนี่ยเรื่องการเข้าประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะต้องปรับตัวเร็วต้องคิดเร็วทำเร็วนะในช่วงนี้นะคะเรื่องการงานจะเห็นว่าดูมันเร่งรีบไปหมดนะคะอย่างที่บอกนะคะคือถ้าเป็นงานใหม่จริงๆอ่ะเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆมันต้องปรับตัวนะคะเพราะต้องปรับตัวปุ๊บเราจะมาใช้เออระเหยก็คงไม่ได้นะคะมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะได้ตัวเราเนี่ยมันแปลว่าเรามีความสำคัญละนะคะเรามีความสำคัญในงานนั้นๆแล้วเราต้องลงมือทำทันทีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่บอกว่าเราต้องพยายามปรับตัวให้เร็วคิดให้เร็วนะคะแล้วก็ตัดสินใจเร็วทำอะไรแบบเร็วๆนะคะแต่ว่าต้อง มีความรอบคอบนะถึงแม้ว่าจะเร็วก็จริงนะคะแต่ไพ่ใบนี้เป็นตัวที่คุมนะคะให้รู้ว่า ต่อให้งานเร่งมากแค่ไหน ทำแบบประมาทเลินเล่อไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเก็บทุกรายละเอียดนะคะต่อให้แล้วอาจจะต้องมีการแบบจู้จี้อย่างที่บอกนะคะเป็นไพ่ที่บอกจู้จี้จุกจิกอ่ะบางทีอาจจะต้องส่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมาหนอไหมบางทีมันอาจจะต้องแบบใช้เวลาอาจจะต้องรอนู่นนี่นั่นแต่ว่าคือแบบด้วยความที่เราต้องการงานที่มันแบบละเอียดต้องทำงานแบบละเอียดรอบคอบเราจะแบบ มองผ่านอะไรเลยไม่ได้เงี้ยไม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเจนว่าลักษณะงานด้วยความที่เป็นนิสัยแบบนี้นะคะอาจจะทำให้คนเขาชอบด้วยนะคะ เขาอาจจะชอบตรงที่ว่าเราเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบแล้วก็ทำอะไรไม่ปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะไม่ชอบนะ มีทั้งคนคือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียในตัวเองนะคะการที่เราเป็นคนละเอียดรอบคอบเป็นคนมันก็เลยทำให้เราดูเหมือนเป็นคนจู้จี้ในสายตาคนอื่นแต่ว่ามันทำให้งานประสบความสำเร็จและปิดจ็อบได้ดีด้วยนะคะเนี่ยประสบความสำเร็จและปิดจ็อบได้ดีเพราะฉะนั้นคือเรื่องการมองอนาคตการคาดการณ์อะไรเนี้ยเหมือนกับเราเองอ่ะเป็นคนที่ดูออกนะคะมองงานออกอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกให้รู้ว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะ เป็นคนที่เก่งเพราะฉะนั้นคือ โอกาสได้งานสูงมากนะคะนอกจากได้งานที่ดีแล้วตำแหน่งเงินเดือนเงี้ยทุกอย่างดีหมดนะ เพราะฉะนั้นคือเรื่อง ความสัมพันธ์ภายในก็ดีเรื่องของการงานก็ดีนะคะ แน่นอนว่าขึ้นมาขนาดนี้เรื่องการเงินมันก็ต้องดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือค่อนข้างที่ดีเป็นการถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะคะคือจริงๆนั้นต้องบอกก่อนนะคะว่า มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์เสมอๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งคนที่เริ่มงานใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์แต่ว่าเป็นคนที่หัวไวก็ได้นะตัวเองนะ ถ้าคุณเป็นคนที่หัวไวเวลา HR เขาเรียกสัมภาษณ์แล้วคุณแบบตอบได้ฉะฉานมีความคิด ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยตอบตรงประเด็นอะไรเงี้ยโอ้โหโอกาสได้งานสูงมาก นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องแบบประสบการณ์เก่งกล้าไม่ใช่นะคะแต่มันคือความหัวไวอ่ะ การหัวไวแล้วก็การที่สามารถที่แบบเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังสื่อได้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้งานเช่นเดียวกันนะคะก็ประมาณนี้เนาะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีกันก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ